ทำกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น เมื่อมีสติรอบรู้และรู้รอบของกายของรูปแล้ว แล้วก็กำหนดรู้ลมเข้าออก ให้เรากำหนดรู้ลมเข้าออกจนกว่าว่าเราจะรอบ ลมรอบรู้ ไม่ใช่ของง่ายเลย เราต้องใช้ความเพียร ใช้ศรัทธาในความเพียรวิริยะในความเพียรสติความระลึกรู้ในความเพียร สมาธิตั้งมั่นในความเพียร ปัญญารู้ละรู้วางในความเพียร อุเบกขาวางเฉย ในความเห็นในความรู้สึกในอุเบกขาคือ ความเข้าใจการอ่านในอารมณ์เกิดขึ้น หูมันหน้าที่ทำของหูมันได้ยินเสียงของมันมันเรื่องของมัน มันไม่ใช่เรื่องของเรา ของเราก็คือมีสติตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบัน รู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเท่านั้น ผู้รู้แล้วก็วางแล้วก็ว่างอุเบกขาญาณยังรู้ ผู้วางได้แล้วก็ยังรู้ คำว่า เอกตาอุเบกขาแล้วแลอยู่ ให้มีสติสมาธิปัญญายัง แห่งปัญญาญาณเกิดขึ้น ให้ได้รู้สติปัฏฐานเข้าสู่ผลสมโพชฌงค์ ได้รู้เหตุปัจจัยของทุกข์เหตุของทุกข์และความดับทุกข์ รู้จักนิโรธ คือความดับทุกข์รู้จักมรรคในการเดินทางภายนอกและภายใน มรรคของกายและมรรคของใจ เราต้องทำความเข้าใจ ตนเองให้เข้าใจตนเอง อย่าไปหนีอย่าไปหาอย่าเอาอย่าสู้อย่าแก้ไขอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละ แม้ว่าเอกตาอุเปกขาแลอยู่ก็แลที่ปัจจุบันนั่นแหละวางแล้วแล้วก็รู้แล้วก็วาง วางเฉยอย่าไปอยากรู้อยากเห็น แล้วเขาจะรู้เองเขาเห็นเองไม่ใช่เราเห็นไม่ใช่เรารู้ มันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา เราไม่มี คำว่าเราว่าเขาเนี่ยเป็นเข้าใจผิดเฉยๆ หลงเฉยๆหลงว่าเขาหลงว่าเขาว่าเราเฉยๆแต่ความจริงไม่มีเขามีเราอะไรเลย เป็นเรื่องของกฎของธรรมชาติ พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกก็เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำซากนั่นเนี่ย พูดแต่ของเก่านี่แหละ พูดกรอกหูอย่างขนาดนี้ยังไม่เข้าใจเลยยังไม่รู้เลย นับภาษาอะไรจะไปปฏิบัติที่บ้านเรา จากบ้านมาถึงขนาดนี้ก็ยังเท่านี้ถ้าอยู่บ้านจะขนาดไหน เราอย่าไปคิดว่าจะไปอยู่ทางบ้านอยู่บ้านสบายโอ้ย ท่านพูดเอาเออเอาก็แม่นแล้ว พูดเอาเออเอาเอง ถ้าอย่างนั้นเขาก็ เกิดเป็นอริยะเต็มบ้านเต็มเมืองพระ อริยะไม่มีอยู่ในวัดในป่าแล้วอยู่ในบ้านหมดแล้ว ถ้าจะพูดอย่างนั้น เราพูดเองเออเองก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็ถูกของท่านนั่นแหละ ท่านรู้อย่างนั้นก็ถูกของท่านเนี่ย ความนอบน้อมไม่เข้าใจนอบน้อมคำว่านะโมไม่เข้าใจนะโม จะพูดยังไงอยากจะพูดอะไรก็พูดไปตามเหตุปัจจัยที่ตัวเองเข้าใจ มันก็จบนั่นแหละ แต่ก็ช่างเขาเถอะมันเรื่องของเขาไม่ใช่ของเรา เราอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ย มีสติกำหนดรู้อยู่ รู้อยู่นี่ ทรงอยู่ที่ปัจจุบันนี่แหละอย่าไปหนีไปหาไปเอาไปสู้อะไรตั้งหนามันมีอะไรหรอก เราไม่ต้องไปตีเองเองรู้เองหรอก ไม่ต้องไปสนใจภายนอก ปล่อยให้เขารู้ให้เขารู้เองให้เขาเห็นเองของเขา เรา รู้แล้วปล่อยหรือระวังอยู่เฉยๆให้เขาเข้าใจให้เขารู้เองเข้าใจเอง ไม่ใช่เรารู้ไม่ใช่เขารู้ไม่มีเขามีเราที่ไหนหรอกเป็นธรรมเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของหลงคมหลง เรื่องสัมมาทิฏฐิเรื่องของมิจฉาทิฏฐิไม่ใช่เรื่องของเราที่ไหนหรอก สังขารทั้งหลายแปรปรวนไปหมด เราไม่เข้าใจถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็เราก็หลงแหละ ห้าก็ยังเป็น10อยู่10แท้ๆก็ยังว่าห้าอยู่เลย12แท้ๆก็ยังว่า10ไม่ได้ว่า6ด้วย ไอ้สมมุติเนี่ยมันแปรปรสภาพด้วย จาก1เป็น0นี่ มันกี่ตัว ความแปรปรวนมันกี่ตัวล่ะท่านว่าท่านเข้าใจไหมล่ะความหมายสมมุติเป็นยังไง5มันเป็น10ได้ยังไง เลข10แท้ๆเลยว่าอ่านเรียกว่า5 12แท้ๆเรียกว่า6 15เรียกว่า3 14เรียกว่า2ดูสิ13เรียกว่า11อย่างเงี้ยเป็นต้น ดูสิความแปรปรวน หลวงตาก็งงเหมือนกันเนี่ย ความไม่เข้าใจ บางทีไปดูนาฬิกาเนี่ยงง เลข10แล้ว4 โมง 4 โมงเพราะว่า11 5 โมงเพราะว่า จักมันเอาอะไรมาพูด สับสนอลหม่าน เลข10ก็ว่า5 โมง11ก็เรียกว่า อัน10ก็ว่า4 โมง11ก็ว่า5 โมง12 โมง 6 โมงเพราะว่า ความหมายเนี่ยมัน ไม่เที่ยงสักอย่างแปรปรวนไปหมด แล้วแต่จะเอามาสมมุติว่าเป็นนั่นเป็นนี่ มันไม่มีตัวตนอะไรเลย โลกเนี่ยมันวุ่นวายจริงๆเนี่ยมันจะทำธรรมดาเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูไปรู้ทำความเข้าใจกับตัวเองดูโอ้ย มุนีปุ้ยเป็นมังกะทแลนเนี่ยปันเตเฮ็ดคือวันนะ มันยุ่งไปหมดเนี่ยถ้าเราเข้ามาดูโอ้ยสมมุติมันไม่ใช่ธรรมดา เรียกหนึ่งหนึ่งมาหากันเป็นเรียก11พออีกละโอ้ย ถ้าหนึ่งตัวเดียวเป็นเรียกหนึ่งพอวะ ถ้าหนึ่งกลางๆมันใบม่วงพออีกละอีกละอุกอังเลยมัน สารพัดที่พูดไปเนี่ย อีลุงตุงนางไปหมด คนไม่เข้าใจ งงไปหมดเนี่ยต้องมาศึกษาใหม่อะไรนาฬิกาก็มาศึกษานาฬิกาว่าเอาอะไรมาเขาเรียงอะไรเป็นอะไร แต่ละเรียนเนี่ยก็ต่างกันอีกแหละ สารพัดนะ อุปทานขันธ์นะเป็นตัวทุกข์ เราเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจถ้าเราเห็นแล้วเนี่ย เรารู้ในความเห็นเราเห็นในความรู้เนี่ยมันเข้าใจเลยล่ะว่าโอ้ย มุนุยปุ้ย สมมุติเอ้ยสมมุติเรื่องเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องไม่สนใจ แล้วก็เฉยๆรู้อยู่ที่ปัจจุบันกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ผู้เข้าใจแล้วก็ รอบแล้วก็วาง เอกตาเป็นอุเบกขาแลอยู่แลทรงว่างวางรู้เฉย วางลมแล้วก็ทรงว่างวางเฉยอยู่ ให้เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องของเขาให้เขาเข้าใจว่าไอ้ทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรเหตุแห่งทุกข์เหตุแห่งสมุทัยสมุทัยหนึ่งสมุทัยสองสมุทัยสามเป็นอย่างไร สมุทัยมันซ้อนสมุทัยทุกข์มันซ้อนทุกข์ เหตุมันซ้อนเหตุ หลวงตาพูดอย่างนี้ท่านจะไม่เข้าใจถ้าไม่เข้าใจท่านไปดูซะว่ามันเหมือนหลวงตาพูดไหม ก็เหมือนหลวงตาพูดนะมาเทศนาอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ยอำเภอตะคีเนี่ยหัวอีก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 หัวเราะ ขำผู้ฟังเทศ พระบ้านไหนหลวงตาบ้านไหนมาเทศเนี่ย ศีลซ่อนศีลบ่ รู้ซ่อนรู้เพราะว่าฌานซ่อนฌานญาณซ่อนญาณทุกข์ซ่อนทุกข์เพราะว่าสุขซ่อนสุข มีซ่อนมีเพราะว่า มีแต่อะไรอะไรมีแต่ซ่อนซ่อนเอามาจากไหนอันคมซ่อนซ่อนแซ่นเพราะว่า วิญญาณซ่อนวิญญาณสังขารซ่อนสังขาร อะไรนักหนา เขาก็มีแต่หัวเราะอีกอีกอีกเนี่ย เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นจากท้องพ่อท้องแม่มาเขาไม่เคยได้ยินเทศอย่างนี้ไง ถามว่าหมาเห่าอะไรแหละ เห็นคนเห่าตัวไปแล้ว เราถามถึงปัจจุบันต่างหากเราไม่ถามถึงเห็นคนนั้นคนนี้ ปัจจุบันไม่เห็นอะไร อะไรเห็นอะไรเราถามอย่างนั้นความหมาย เขายังไม่รู้เลยว่าเอ้ยก็เห็นแล้วก็เห่าเนี่ยว่ะ ไม่ได้ถามอย่างนั้น หมามันเห่าอะไร ก็ยังไม่รู้เรื่องอีก คือ ว่าตัวเองฉลาดเนี่ย ถามอะไรไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาไม่เคยฟังเขาไม่เคยรู้เขาไม่เคยเข้าใจ สิ่งใดที่เขาไม่เคยฟังเขาก็ไม่รู้อย่างว่าเลยนะก็แทนที่เขาจะฟัง เอ๊ะ หลวงตานี่พูดอะไรแปลกๆ ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ก็น่าที่จะ ฟังให้จบก่อนจึงมาถามว่ามันหมายความว่าหลวงตาอย่างนั้นอย่างนี้จึงมาถาม อันนี้หัวเราะโคบโคบ ขำ พระที่ไหนแล้ววะ หลวงตาที่ไหนมาเทศ หลวงตาในนครสวรรค์โอ้ย ท่านเรียนมาจากไหนหัว ถ้าพูดเรื่องขันเนี่ยคือไม่รู้เรื่องอะไร เขาคำพูดเรื่อง ไปหล่อพระนะไปตัดลูกนิมิตนะ ไปทำบุญนั้นนะไปทำบุญนี้นะ ไปจัดงานนั้นนี่นะช่วยกันนะ จัดโรงทานนะ ไปหล่อพระหล่อเจ้าอย่างนั้นนะ โอ้ยแบบมันดี พากันหุ้มไปมัน ไปทำบุญ อย่างนั้นนะโอ้ย ถ้าบอกอย่างนั้นนะไป ศรัทธา ไปหล่อพระเอาอะไรไปหล่อพระหล่อเจ้าไปนั่น ทำบุญไปให้สังฆทานไป ทำอะไรหลายๆอย่างไปตั้งโรงทาน เขาชอบกันอย่างนั้น อันนั้นเป็นการให้ทาน การให้ทานภายนอก เป็นแค่มนุษย์และสวรรค์เท่านั้น แต่พวกเราเนี่ย มาทำทาน อย่างปราณีต เรามาทำทานเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรามาทำทานรูป เรามาทำทานที่เราอาศัย เรามายึดมั่นถือมั่นในที่อาศัยเป็นการให้ทานให้ทานใครให้ทานพระบรมศาสดา เป็นสิ่งที่เหนือให้ทานทั้งหมดในการให้ทานทั้งหมด นักปฏิบัติยังไม่เข้าใจว่าการให้ทานให้แก่พระพุทธเจ้าถวายแก่พระบรมศาสดานั้นทำอย่างไร สละยังไง คือเขาไม่เข้าใจเลย เพราะฉะนั้นมันพูดยาก มันพูดยาก ตอนนี้ก็ให้ พวกเราเนี่ยมีสติตั้งมั่นอยู่ที่ปัจจุบัน ต่างๆก็จะ หยุด กล่าว ให้พวกเรามีสติตั้งมั่น อยู่ในความสงบ ขออนุโมทนา